HBD ครบรอบ 30 ปี เอาไป 30 บาท รู้จักคิวอีโต้ทองไหมตะ กูอมรเทพเมื่อกี้มึงด่ากูหรอ
คุยกับคนดูแป๊บงั้นอะ พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับน้อง ขอบคุณครับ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 
26 นะครับ คนดูอย่าโบ้ยมวกแก 26 ครับผมเชื่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ พี่ตั๊กจากน้องจอย น้องเจน
เฮ้ยขอบคุณครับโอ้โหมีสองน้องเลยเหรอสรุปชื่อน้องจอยหรือน้องเจนอะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy Birthday ครับ พี่ตั๊กอย่าเพิ่งเมาเหล้าตายหาตายโหงก่อนนะครับ
โอ้โหมันยังไม่ตายหรอกน้องอยู่อีกนานครับเฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมาจะเกิดชิงหมาเกิด
ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
HBD มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงครับพี่ชายเลิฟ
เฮ้ยขอบคุณครับ
HBD นะน้องชาย HBD ครบรอบ 30 ปี เอาไป 30 บาท รู้จักคิวอีโต้ทองไหมตะ กูอมรเทพเมื่อกี้มึงด่ากูหรอ
ขอบคุณครับ
Happy Birthday ครับ ขอให้มีแต่ความสุข ไม่มีความเครียด stream นานๆตลอดไปครับ
เฮ้ยขอบคุณคิงเฮ้ยขอบคุณครับน้องขอบคุณคิงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
PBD ครับ พี่ตา
ขอบคุณครับน้องคิงโอ้โห1,000เลยเหรอน้องเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้อง เฮ้ยวันนี้มันเกิดบอกคนด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากได้ยินคำอวยพรจากเพื่อนคนแรกเว้ย
Sound resumed.
วันนี้
Channel switched. Channel
HBD ครับ
เพื่อน
เพื่อนลี
เพื่อน
ครับเพื่อน
อวยพรให้หน่อยดิมันเกิดแล้วเนี่ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะครับเพื่อนขอให้มีความสุขมากๆขอให้ร่ำรวยเงินทองขอ
ครับ ครับ
โตขึ้นแล้วนะ
ให้
ปีนี้
มีเมียสองคน
ครับ
36 แล้วไม่ใช่
ในเกมในเกม
ขอให้
26 นะ
ขอในเกมได้ไหม
อาบน้ำด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับคนดูขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขมากๆเพื่อนเดี๋ยวเจอกันวันนี้
ครับแล้วมาเล่นอมองอัดไหมวันนี้
ไม่พรุ่งนี้กูต้องนอนไว้กูพากัปตันไปเที่ยวไง
โอเคโอเค
Happy Birthday
โอเค
เออ
ครับ
ได้ครับเพื่อน
มันเกิดลูกด้วยมันเกิด
เฮียมีความสุขมากๆรักเฮียตาครับ
ยัดแม่มันเกิดคู่อีกเฮียลูกกูแม่ง จะได้ความ
อยู่กับพวกเราไป
เหลี่ยมจากเพื่อนกูบ้างไหมเนี่ย
ไม่ม
นานๆนะ
ี
แล้ว
เครื่องหมาย
โอเคครับ
ต้องมาเกิดที่อะไรวันเดียวกันวะกูงงชิบหายเลยลูกกูกับมึงเนี่ย
มีความสุขมากนะเฮีย
ก็ไปมันเกิดลูกก่อนก็ได้แล้วลูกถามไหมล่ะ
เออเดี๋ยวกูพาลูกไปเที่ยวฮะ
แม่เอาลูกมาเหรอ
ไม่กัปตันเรียน
เอ้ยผมครับโอเคเพื่อนขอบคุณครับเพื่อน
เออกูถึงประมาณทุ่มหนึ่งประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งกูออกบ่ายสองบ่ายสามอะพาลูกเที่ยวเสร็จ
ได้ได้ครับได้ได้
HBD นะ
ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่าย
ได้ผมออกเที่ยงบ่ายอ่ะ
คะ พี่มาลีจุ๊บ
เออ
ถึงประมาณ4
จุ๊บ
เจอกันเพื่อนเจอกัน
โมงครับครับครับ
User was moved out of your channel.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณนะครับเมื่อกี้ไอ้เฮียมีความสุขมากๆนะเฮียอุ้ยวัด เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณคิงนะน้องขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆครับพี่ติดตามเข้าปีที่
ใช่ใช่ผมเกิดวันเดียวกับลูกกัปตันครับ
4 แล้วครับ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับบัวดงขอบคุณครับขอบคุณครับ หอมแก้มพี่นุกพี่นุกหน่อยโอ้ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปที่นู่น ค่อยไปหอมที่นู่น ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะคะ
โมเมนต์แบบนี้แม่งสุดๆแล้วนะเฮีย
พี่ต้ารักพี่ต้านะคะ น้องอิงบางบ่อ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ยิ้มดิวันเกิดเนาะใครจะมานั่งงอมล่ะมีความสุขดิ
มีความสุขมากๆ ครับเฮียจากจ็อบ 48
ขอบคุณครับขอบคุณครับ คนดู JK รักนะครับเอ้ยขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณคนดู JK ด้วยครับ
เมียหรอเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์สาวๆดูไว้มันมีเมียแล้ว
<laughs> ไม่มี น้องน้องครับ น้องครับน้อง
สุขสันต์วันเกิด สุขภาพแข็งแรงครับ พี่ใหญ่
เฮ้ยแม่มาอวยพรกันด้วย เฮ้ยขอบคุณครับอนุชิตขอบคุณครับขอบคุณครับ
HBD ครับ
แม่ผมมาอวยพรคนแรกเลยว่ะ
พี่ชายผมจะดูพี่ตลอดนะครับ
นี่แม่ผมดูดิแม่ผมพิมพ์มา
เพื่อนมาหาแดกเหล้าเมายาดม เคดูดม้าเต็มบบ
นี่แม่ผมพิมพ์มา แม่มาอวยพรด้วยเฮ้ยเอ้ยซึ้งเลยว่ะ
มีความสุขมากๆนะ เพื่อนตั๊กเราจะอายุเท่ากันแล้ว จากเพื่อนอายุ 13
ครับ
เมียให้เค้กไม่ดีใจ
<laughs>
ถ้าเซล่าเอามาให้กูว่าดีใจจนดิ้นเลยมั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ Happy Birthday นะเพื่อนปีนี้เอ้ยอะไรเพื่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
Birthday ครับ เฮียร่ำรวยเงินทองนะครับ bro
แต่ปักหมุดเพื่อนไปดีกว่าเฮ้ยเพื่อนมาเม้นเว้ย ได้ครับได้ครับผมครับขอบคุณครับเพื่อนเจอกันครับ
อยากให้เซล่าอวยพรครับ พี่มาลี
อันเนี้ยคำเอาอธิษฐานของผมนะขอให้ เปิดเมือง STAR TOWN วันที่8ผมสัญญาว่า จะไม่มีแบบเดิมแล้ว
สุขสันต์วันเกิดครับ
โอเคไหม
พี่ต้าดูตลอดติดตามตลอดรักเหมือนเดิมครับ
รับคนใหม่ รับคนใหม่แล้วก็ขอให้ ทุกคนอยู่กับผมนานๆขอบคุณครับ
งานวันเกิดทำคลิปให้ดูบ้างนะเฮีย
ไม่รู้ว่าพูดอะไร
HBD ครับ
อยากอยู่อย่างนี้ต่อไปครับ อะไรปีนี้29อะไรเพื่อนไม่ใช่26
HBD นะคะ
26 ครับ26ครับผม 26 ครับผมครับขอบคุณครับ
มีความสุขมากรักเฮียนะ
ขอบคุณครับน้องเบนยาภาขอบคุณครับ
รักเหมือนเดิมครับ เฮีย
เฮ้ยขอบคุณครับพระสมุทรขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ เนี่ยขอคุยกับคนดูถึงเที่ยงคืน20แล้วค่อยกลับไปเล่นเกมอีก13 นาที
ขอให้พี่มาลีร่างกายแข็ง
ขอบคุณครับ
แรงไม่มี โรคภัยรุมเร้า
<coughs> ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยครับแล้วก็ที่ ยังอยู่กับผม ขอกดถูกใจให้ผมด้วยได้ไหม
เพื่อนจะมาหานี่แดกเหล้าเมายาดมเคดูดม้าเต็มบบเลยไหมเฮีย
<laughs> ไม่ครับไม่ครับเอาแค่เล่าพอแล้วครับ กดถูกใจให้ผมด้วยได้ไหม
HBD ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณครับ
พี่ตุกตัก
ขอบคุณครับนะน้องรัฐอ่านอะไรอ่านว่าอะไรรัฐนันเหรอรัฐนันเหรอขอบคุณครับ
Birthday ครับ พี่ชายเท่าแล้ว 29 มีความสุขมากๆ
คุยกับคนดูถึงเที่ยงคืน15ค่อยกลับไปเล่นเกมครับผมสลับหน้าจอนะนี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
HBD ครับ ต้องขอบคุณอีแหม่มนะครับ
กดถูกใจในวิดีโอให้หน่อย
ที่เกิดลูกชั่วมา
พ่อมึงอะลูกชั่วพ่อมึงไง ไม่ผมไม่ได้ลูกชั่วนะผมลูกดีนะ
รักนะครับ พี่มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับสหรัฐของครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ วันนี้ว่าจะไปตัดผม ตัดเผ้าตัดหนวดตัดเขาตัดแม่งทุกอย่างเป็นคนแบบหล่อๆหน่อย เขาจะได้รู้ว่าเพิ่ง26ขอบคุณครับ อะไรเนี่ยกูมาโดนเลื้อนอะไรในเมืองเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อายุ 29 แล้วเท่าแล้วนะ เฮียสาวๆไม่ชอบพวกเท่าหัวง
อะไร ผูมยังไม่เท่าผมยังไม่เท่าผมยังอยู่ ขอบคุณครับ
มึงว่าการที่เรารักกันมานานจะเลิกกันง่ายๆได้ไหม
ไม่น่าจะได้ครับได้เหมือนกันได้หมดเลยครับพี่ขอบคุณครับ
ผมเห็นพี่อายุ 26 มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
3 ปีแล้วนะครับผม งงตึ๊บ
อะไร
Sound muted.
อะไร อะไรเห็น26มา3 ปีอะไรผมเพิ่งเข้า26 จริงๆ
HBD เฮียมีความสุขมากๆๆครับผมเคี้ยวหนมดมเครู้มือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครวะเนี่ย
พี่ชาย
ไปปลดให้พี่หน่อย
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคนดูผมครับ สุขสันต์วันเกิดครับพี่ติดตามตั้งแต่เพิ่งรู้จักกับพี่คิงอ๋อขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ เย้ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดของขวัญเอาอะไรดี มีดปืนตีนคนด
ไม่เอาเอาง่ายวันเกิดเนี้ยผมไม่ขออะไรผมก็บอกแล้วขออยู่แบบคนดูไป
ู
ทุกปี
HBD ครับ
ขออยู่กับคนดูไปทุกปี
เสียดูทุกวันเลยครับ สนุกครับ
พี่ตอนพี่
เสียมีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ไม่บักพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่ไม่บัก
ไปปลดให้พี่ก่อน
กำลังไปเบลพี่
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆครับ พี่เมือง STAR TOWN คือเมืองที่หนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
กลับมาทำครั้งนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จ
เฮ้ยขอบคุณครับ
มึงตอบง่ายได้ง่ายดีเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับ รักครับรักคนดูทัวร์ลุงลีทุกคนครับ
เต็มบบไหมครับ พี่วันเกิดเคี้ยวหนมดมเคสูบหมา
ขอบคุณครับไม่ครับพี่สหรัฐไม่ครับ
PBD นะ น้องสุขภาพแข็งแรงนะ
ขึ้นไปนะพี่ตำรวจอยู่ด้านหลัง
ดูจนพี่อายุ
ทนไม่ได้มึงรีบไปเอามายิง
รอนี่ก็ได้
35 แล้ว
ผมไปเอาที่รถให้
เฮ้ยขอบคุณครับ สัตวัฒน์ของเอ้ยอ่านว่าอะไรอะสตวเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามตั้งแต่สมัยวอลซีฟีไฟแล้วจะติดตามจนพี่เลิกสตรีมแฮปแฮปทิติวุฒิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ติดตามได้สมัยวาซีฟรีไฟแล้วจะติดตามโจพี่เล่เลยเอ้ยขอบคุณครับทิติวุฒิขอบคุณคิงครับของน้อง
วันเกิดปีนี้ฟาร์มงานขาวทางจมูกไหมครับเฮีย
ฟาร์มครับฟาร์มฟาร์มครับพรุ่งนี้ผมต้องไปหาหมอไปเคลียร์ช่องจมูกก่อน หายใจไม่ค่อยออก เต็มคาราเบลเกิน ผมไม่ยุ่งไม่เอาครับไม่เอาไม่อยากยุ่งอะไรแบบนั้น ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ